สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชว์ WM นะครับคลิปนี้ ผมกำลังจะไปกดเงินที่ตู้ ATM ของธนาคารออมสินนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ คลิปนี้จะเป็นวิธีการกดเงินสดจากตู้ ATM ของธนาคารออมสินนะครับ ไปดูวิธีการกันเลยครับป้าย เป็นตู้ธนาคารออมสินนะครับนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะไปกดที่ตู้นี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมลงรถแล้วก็ไปเจอกันที่หน้าตู้อีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าตู้ธนาคารออมสินแล้วนะครับ นี่ก็เป็นตู้ธนาคารออมสินนะครับทุกคน ถ้าสมมติว่าทุกคนต้องการถอนเงินสดนะครับผ่านแอป MyMo ก็สามารถกดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ใช้บัตรนะฮะ หน้าตาของตู้ ATM ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่สอดบัตรนะครับ นะตรงนี้จะเป็นที่รับสลิปนะครับใบบันทึกรายการ แล้วตรงนี้จะเป็นที่รับเงินนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับให้ใส่บัตร ATM นะครับของธนาคารออมสินไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสของท่านลงไปนะครับ กดรหัสของท่านตรงนี้นะครับกดเลยนะครับ อันดับแรกเลือกภาษาก่อนครับภาษาไทย นะครับ นะฮะ กรุณาเลือกบัตรนะครับเลือกบัตร นะครับ เดบิตนะครับของเราเป็นบัตรเดบิตนะครับ แล้วก็โปรดใส่รหัสนะครับก็ใส่รหัสลงไปนะครับให้กดรหัสตรงนี้นะครับ ใส่รหัสลงไปนะครับเสร็จเรียบร้อยกดนะครับไม่ต้องกดยืนยันก็ได้นะครับถ้าเราเป็นบัตรของธนาคารออมสินนะครับ ก็สอบถามยอดก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ จะมีเมนูบริการนะครับตรงนี้นะฮะบริการพร้อมเพย์นะครับ ตรงนี้ก็ถอนเงินสอบถามยอดนะครับซื้อสลากนะครับชำระค่าบริการนะครับ ของเราจะถอนเงินก็กดที่ถอนเงินได้นะครับถ้าใครรู้จักยอดอยู่แล้วแต่ถ้าไม่รู้จักยอดต้องสอบถามยอดก่อนนะครับ สอบถามยอดนะครับ แล้วก็เลือกบัญชีนะครับสอบถามบัญชีนะฮะ ของเราเป็นออมทรัพย์นะครับก็เลือกบัญชีออมทรัพย์ลงไป ก็รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ยอดมีอยู่นะครับ 2,400 นะฮะถ้าต้องการกดก็กดได้เลยนะครับถ้าไม่ต้องการกดไม่ต้องการผมต้องการนะครับกดต้องการนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ไปที่เมนูถอนเงินนะครับตรงนี้นะครับ นะครับผมต้องการถอนนะครับมันจะมีเมนูด่วนให้ด้วยนะครับก็คือ 1,000 5,000 10,000 20,000 นะครับหรือไม่ก็ ถอนระบุจำนวนเงินนะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็เลือกประเภทบัญชีครับออมทรัพย์ครับของผมนะฮะ นะครับ ตรงนี้ก็ ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการก็กดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ2โอเคครับผมต้องการถอน 2,400 นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ กดถูกต้องตรงนี้ครับ กรุณารอสักครู่นะครับ ตรงนี้ กำลังทำรายการกรุณารับเงินนะครับ นี่นะเงินก็จะเด้งออกมาตรงนี้นะครับ นี่นะ ก็นับดูเงินนะครับ 2,400 บาทกดรับเงินนะฮะตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะบอกว่ายอดคงเหลือเท่าไหร่นะครับ ต้องการทำใบบันทึกรายการหรือไม่ก็ต้องการรับนะครับก็กดรับ ใบสลิปนะฮะทุกคน นะ ก็ ตรงนี้นะครับบัตร ATM ของเราจะเด้งออกมาแบบนี้นะครับก็ให้เก็บบัตร ATM ออกมาด้วยนะครับอย่าลืมนะครับห้ามลืมเด็ดขาดนะฮะสำคัญมากสำหรับบัตร ATM นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสลิปนะฮะทุกคนนี่นะครับ โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการถอนเงินสดผ่าน ธนาคารนะครับผ่านตู้ ATM ของธนาคารออมสินนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการกดเงินที่ตู้ ATM ของธนาคารออมสินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะตอนนี้ฝนตกด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถกดแชร์ก็สามารถกดแชร์ได้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผม จะมาทำตามที่ท่านแนะนำนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
ดูเด็กสิ